ให้คุณกด skill และกด shift ค้าง แล้วก็กดใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับผม มันจะใช้เวลาร่ายอยู่ที่ประมาณ 3 วินาทีนะครับผม แล้วมันก็แลก SP เรากับเป้าหมายเลยนะครับผม เห็นปะ SP เราเหลือแค่เท่าไหร่เนี่ย 13 แต่ SP ของแอดเนี่ยเต็มหลอดนะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวประดับ Sacred Geometry นะครับผมหรือว่าประดับโยน SP กันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับประดับ Sacred Geometry นะครับผมเป็นประดับของ High Priest นะครับผม Priest มันยังใส่ไม่ได้ต้อง High Priest ด้วยนะครับเลเวล50 ขึ้นไปนะฮะความสามารถของมันก็คือ M Defense บวก15 หน่วย Int บวก3 Vit บวก3นะครับเมื่อใช้โดย Priest นะฮะจะสามารถใช้ skill Soul Exhale Level 1 ได้นะครับผม Soul Exhale Level 1เนี่ยมันก็คือ skill ที่เอาไว้แลก SP กับเป้าหมายนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะเอาไว้แลกกับพวกสายใช้ skill ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Crusader ลกโดดเตะ BS ปาขวานไนโบอะไรอย่างนี้นะครับผมถามว่า skill นี้มันดีกว่า skill แต่งงานยังไงนะครับผมก็คือ skill นี้เนี่ยมันร่ายแค่ 3 วิเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งมันจะโอน SP ไปแบบครึ่งๆเลยนะฮะ เดี๋ยวครึ่งๆยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่ามันเร็วกว่าการโยน SP ของแต่งงานประมาณ 5 เท่านะครับเพราะจำไม่ผิดแต่งงานมาโยน 1.5 วิใช่ไหมแต่ว่าเราโยนทีละ 10% 10%เนี่ยมันจะใช้ 15 วิใช่ไหมครับผมแต่ว่าอันเนี้ยประดับนี้เนี่ยคุณจะโยน 3 วิแล้วเต็มหลอดเลยนะครับผมมันจะเร็วกว่านะฮะแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับถ้าเลเวล80 ขึ้นไปนะครับจะเสีย SP ของ skill Heal กับ Sanctuary เพิ่มขึ้น 50% นะฮะแต่ว่าเราจะได้ ลดไล่ของ Sanctuary เร็วขึ้น 30% นั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแรง heal 1% ต่อ1เลเวลด้วยนะฮะหลักๆเนี่ยไอ้พวกเพิ่มความแรง heal เสีย SP heal เพิ่มขึ้นเนี่ยเราถอดออกได้ไงไม่เป็นไรนะครับผมที่เราใช้จริงๆก็คือการใช้ Soul Exhale หรือว่าการโยน SP นั่นเองนะฮะซึ่ง skill เนี่ยก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับผมด้านหลังนี้เลยนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัว skill นี้เองอ่ะมันก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับผมเพราะว่า skill อันเนี้ยมันเรียกว่าแลก SP ก็จริงแต่ว่ามันไม่เชิงแลกซะทีเดียวนะครับมันหักครึ่งของเราอ่ะแล้วไปให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมสมมติผมมี SP 1,700 ใช่ไหมครับผมครึ่งหนึ่งของ 1,700 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 850 นะครับผมหมายความว่าถ้าผมโยน SP Soul Exhale ใส่ใครเนี่ยแล้วเป้าหมายเนี่ยมี Max SP น้อยกว่า 850 เนี่ย เป้าหมายเราจะได้ SP ไปเต็มหลอดทันทีนะครับผมส่วนเราเนี่ยก็ไปแบ่งกับเขามาครึ่งหนึ่งใช่ไหมสมมุติเขามี 300 อย่างเงี้ยตัวนี้มันก็จะกลายเป็น 150 แทนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อระวังนะครับผมข้อควรระวังก็คือเป้าหมายของคุณต้องมี Max SP น้อยกว่าคุณครึ่งหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ต้องครึ่งเป๊ะก็ได้ครับผมมากกว่านิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าควรจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวโยน SP ตัวนี้นะครับผมอย่างเช่นพีทอย่างเงี้ย 1,700 อย่างเงี้ยก็ควรจะหาตัวเป้าหมายที่ Max SP ไม่เกิน 850 อะไรอย่างเงี้ยบวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะผมเพื่อเหลือเพื่อขาดนะฮะอ่ะเดี๋ยวโยนให้ดูแล้วกันนะผมว่ามันเป็นไงนะฮะตัวอย่างนะครับผม Assassin Cross เนี่ย Max SP อยู่ที่ 523 ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ SP ให้หมดไปเลยนะฮะ ตอนนี้ Max SP หมดแล้วนะครับ เงื่อนไขในการโยนนะครับผมคุณต้องอยู่ปาร์ตี้เดียวกันดังนั้นลากเข้าตี้มาก่อนนะครับโอเค เข้าตี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ SP มันหมดไปแล้วใช่ไหมฮะ นี่ครับผมเหลืออยู่ 11 หน่วยใช่ไหมฮะ Max SP 523 ใช่ไหมครับผมตามทฤษฎีแล้วนะครับผมให้คุณกด skill และกด shift ค้าง แล้วก็กดใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับผมมันจะใช้เวลาล่าอยู่ที่ประมาณ 3 วินาทีนะครับผมแล้วมันก็แลก SP เรากับเป้าหมายเลยนะครับผมเห็นปะ SP เราเหลือแค่เท่าไหร่เนี่ย 13 แต่ SP ของแอดเนี่ยเต็มหลอดนะครับผมนี่แหละครับหลักการง่ายๆของการโยนนะครับผมก็คือโยน SP ครึ่งหนึ่งของเราอ่ะใส่เป้าหมายนะครับผมดังนั้นถ้าเป้าหมาย Max SP น้อยกว่า SP ครึ่งหนึ่งของเราอ่ะมันก็จะได้ SP เต็มหลอดไปเลยนะครับผมซึ่งระยะเวลาในการล่ามันแค่ 3 วิเป็น fix cast time ล้วนๆนะครับดังนั้นอัพ DEX ไม่ช่วยอะไรนะครับถ้าอยากลดล่าอย่างเงี้ยต้องไปใส่ Temp DEX นะครับลด fix cast time หรือว่าจะใส่พวกปีกลด fix หู Victory หรือว่าไอตัวพวกปากลด 0.1 อะไรพวกนี้นะครับผมถึงจะลด cast time ของตัว skill Soul Exhale ได้นะครับผมคำถามต่อมานะครับผมก็คือประดับ Sacred Geometry เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับผมให้ไว้ 2 เงื่อนไขแล้วกันนะครับผม เงื่อนไขแรกก็คือคุณอยากโยนเร็วๆนะครับผม แบบโยนแต่งงาน 15 วิมันอาจจะช้าเกินไปนะครับผมชอบแบบเร็วๆ 3 วิจบเนี่ยนะครับผมนี่เลยครับประดับ Sacred Geometry เนี่ยช่วยคุณได้นะครับผมโยนปุ๊บ 3 วิจบเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าโยนแต่งงานเนี่ย 1.5 วิ 10 ครั้งก็ 15 วิแล้วใช่ไหมครับผมยังไม่นับ buff ต่างๆที่ต้องกดให้อีกนะครับผมซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็อันนี้แหละครับจะช่วยเร่งเวลาของการเก็บเวลการฟาร์มเงินของคุณได้นะครับผม แล้วก็ข้อที่2นะครับผมสำหรับคนที่เหมาะกับการใช้ประดับนี้ก็คือคนที่เล่นหลายๆตัวและไม่อยากแต่งงานนะครับผมเพราะว่าข้อดีของไอ้ประดับนี้คือคุณจะเอาประโยชน์ HP ให้ใครก็ได้ในตี้นะครับผมขอแค่ Max HP ของคุณมากกว่าเป้าหมาย 2 เท่าแค่นั้นเองนะฮะซึ่งปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราอัพ skill อันนี้มานะครับผม skill ชื่อ Meditation เนี่ย Max HP คุณจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมอย่างตัวเนี้ย อัพ INT มา 80 DEX 80 VIT 27 อย่างเงี้ยและอัพ Meditation เนี่ย ของไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรเข้ามาเพิ่ม Max HP เท่าไหร่เลยนะครับผม Max HP อยู่ที่ 1,700 นะครับผมซึ่งถ้าคุณต้องการไปโยนให้ Crusader SP สัก1,000ใช่ไหมสมมุติว่า Crusader SP ตอนนั้น SP 1,000ใช่ไหมฮะ คุณก็ไปใส่กาลัดหน่อยหรือว่าไปใส่พวกกบเขียวโซฮีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่ม Max SP ขึ้นไปให้ถึง 2,000 นะครับผมซึ่งไม่ยากหรอกโซฮีใบหนึ่งก็เกือบจะแตะ 2,000 แล้วเนี่ยนี่ 1,700 แล้วนะครับใส่โซฮีไปก็ 15% นะครับผมก็เฉียดเฉียด 2,000 แล้วนะครับผมเห็นไหมนี่ขนาดแค่ INT 80 เองนะครับผมซึ่งถ้าคุณเล่นหลายตัวเอาไว้วนดันอย่างเงี้ยเช่น Hunter Burn หรือว่า Night Bow นะครับผม Crusader HolyCross อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วคุณไม่อยากเสียเงินแต่งงานทุกตัวคุณก็ซื้อประดับอันนี้ไปตัวเดียว ให้พีท1ตัวนะครับผมแล้วคุณก็ไปเข้าตี้ทุกตัวได้เลยนะครับผมใครจะใช้ก็โยน SP ใส่มันนะฮะคุณก็จะไม่ต้องแต่งงานอีกต่อไปนะครับผมเห็นไหมครับ easy นะครับเรียกว่า เป็นประดับของคนหลายใจนั่นเองนะฮะก็จะเห็นการใช้งานคร่าวๆแล้วนะครับหลักๆก็คือทำให้โยนเร็วขึ้นนะครับผมประหยัดเวลามากขึ้นแล้วก็ใช้ได้กับหลายตัวละครนะครับผมคือไปจับคู่กับใครก็ได้อะนะฮะค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครงบน้อยผมยังแนะนำให้แต่งงานดีกว่าเพราะว่ามันถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับประดับอันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับ status skill ของพีโยน SP ตัวนี้นะครับผมก็ ของไม่มีอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้นี่ไม่ได้เล่นจริงจังครับผมก็แค่เอามาใส่ประดับ Sacred Geometry แค่นั้นเองนะฮะของก็แบบพยายามพวก Max HP Max ของเนี่ยเน้นพยายามพวก Max SP เข้าไว้นะผมโซฮีอะไรพวกนี้ไปหามาใส่เลยก็ดีนะฮะ ส่วน status นะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็คือ Int 80 นะครับผมเพื่อเพิ่ม Max SP นะครับแล้วก็ฮิวแรงขึ้นอะไรพวกนี้ Dex 80 นะครับ Vit 27 นะฮะส่วน skill นะครับผม skill เนี่ย ตอนเป็น Acolyte ก็อัพเหมือนทั่วๆไปเลยก็คือ Pneuma 1นะครับผม Cure 1 heal 10 AB 10 นะครับ Decrease AGI 1 นะครับผมตัวสร้างน้ำมนต์1นะครับผมแล้วก็ Angus 3พอดี point มันเหลือนะครับผมแล้วก็ Divine Protection 5 นะครับผมก็ครบ job 50 นะครับ Acolyte บังคับ job 50 เพราะว่า skill point ไม่ค่อยพอนะฮะต่อมาพอเป็น High Priest นะครับผมอัพ Meditation ก่อนเลยครับผมเวล10 นะฮะ แล้วก็เล็กอาเทนาชุบนะครับผมแล้วก็ Magnif เอาไว้ฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับผมและหลังจากเนี้ย point ที่เหลือเนี่ยคุณเลือกเอาก็ได้นะครับผมว่าจะเอาอะไรมาก่อนนะครับเพราะว่าเอาจริงมันอัพได้ครบทั้ง 3 อย่างก็คือ Kyrie 10อัสสัม5นะครับผมแล้วก็ Safety Wall 10นะครับผมมันจะพอดีเดะเลยตอน job 70นะครับแต่ว่าพอดีตอนนี้ point มันเหลือไม่เยอะมากครับผมซึ่งถ้าใคร job 53แบบผมเนี่ยก็เลือกเอาหน่อยว่าเอ้ยถ้าคุณเก็บเวลเพียวๆเลยก็เอา Kyrie เต็ม 10 ก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าคุณเฮ้ยล่าบอสบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอาอัสสัมก่อนนะครับผมเผื่อใครลงดันเลดลง AO อะไร เผื่อใครลงดันเลดลง OGH อย่างเงี้ยอัดสัมมันจะครอบตัวไปแบบไม่กระตุกนะครับแต่ถ้าไคลี่มันจะกระตุกตัวนิดนึงตอนล่าบอสไม่ค่อยดีแต่ตอนเก็บเวลไม่เป็นไรไงเราแค่มาเอาไคลี่พีทเป็นบางครั้งแค่นั้นเองนะครับผมส่วน Safety Wall เนี่ยก็เอาไว้ล่าบอสเช่นกันนะครับอันนี้ก็เลือกเอานะครับผมว่าคุณจะอัพอะไรก่อนมันอัพได้หมดเลยนะ3อันเนี้ย point มันพอนะครับผมอัพเต็ม 10เต็ม 5 ได้หมดเลยนะครับแต่แค่ลำดับก่อนหลังอะไรเงี้ยใครใช้อะไรก่อนก็อัพอันนั้นก่อนก็ได้นะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ